วันนี้คุณอยู่กับครูเสือ
เหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลง
นี่คุณอยู่กับครูเสือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ
หรือ ใช่หรือเรียกว่าเสือหมอบ
ยังไงครับครู เหรียญเสือหมอบ อื
หรือเสือยิ้มเสือเย็น
มเสือยิ้มเสือยันนี่
ท่านมีลูกศิษย์ท่านที่ดังคือตีใหญ่
คือ อาจารย์ตีใหญ่ของเรานะก็อาจารย์ก็ตายไปแล้วนะครับโดน
ตีใหญ่ ใช่ ท่านเป็นอาจารย์อาจารย์
อาจารย์ บูไปหน่อย อาจารย์ของคุณเสือใหญ่ของเขานะครับ
อาจารย์เสือเพ่น
อันนี้นิยมนิยมไหมครับ
เกจิ นิยมไหมหลวงพ่อสดท่านนิยมทุกทุกเหรียญ
ทุกเหรียญมากน้อยก็อีกเรื่อง อันนี้เขาบอกว่าเขานิยมคือเหรียญที่เป็นยันตะกร้อใช่ไหมครับ
ยันตะกร้อ
รู้สึกว่าจะเป็นเอกลักษณ์เหลือเกิน
ใช่
ถ้ามีไหนมียันตะกร้อเขาจะมีความนิยมมาก
ถูก ถูก
นี่นะครับลาภผลบุญทวีนะครับเออนี่
เรื่องเหนียวไม่ต้องถามกัน
นะ
สุดยอด
ครับ ไปค้าไปขายก็ต้องทำใจหน่อย อ่าแต่ว่าก็เอาไม่เป็นไรนะเอานี่แหละนี่นะฮะนิยมนะนิยม
ตำรวจเจ้าหน้าเจ้าที่ต่างๆน่ามีติดตัวไว้
ควรจะมีนะทหารตำรวจอาชีพที่มันเสี่ยงตายหน่อยนะอะไรเงี้ยนะเอานี่นะครับ
ใช่ ถูกไง
อ่า
เงินกู้ก็มีก็ดีนะ
<laughs> นี่ครูเขาบอกว่าอาชีพเงินกู้เจ้านี่จะได้กลัวนะครับเออเนี่ยโอเค
เจ้าหนี้ได้กลัว เออทวงตังค์